สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรานะคะ บริษัทโจยาชิ ไฮโดรลิค จำกัดนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเรานะคะ เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเติมดูดน้ำยาแอร์นะคะ รุ่น LG 650 นะคะ สีฟ้าตรงหน้านี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่ช่างนะคะ มาช่วยแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องเติมดูดน้ำยาแอร์รุ่นนี้กันนะคะ ค่ะพี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสำหรับนะครับใช้กับรถยนต์นะครับ
ค่ะ
อ่ะคำว่าน้ำยาแอร์นะครับ ตัวเครื่องเองนะครับก็จะเป็นเครื่องดูดนะครับ
ใช่
เครื่อง vac แล้วก็เครื่องเติมน้ำยาแอร์หนึ่งสามสี่ เอ นะครับผมก็คือเป็นน้ำยาแอร์ของรถยนต์นะครับคุณสมบัตินะครับของตัวเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหน้าที่นะครับดูดนะครับน้ำยานะครับของรถยนต์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการแบบว่าจะรื้อพวกคอยล์เย็น หรือว่ารื้อรถมาทำความสะอาดนี่นะครับ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับ
ค่ะ
เราสามารถดูดน้ำยาจากรถยนต์นะครับ เอามาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ แล้วทำการใช้งานนะครับใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องปล่อยทิ้งเลยนะครับ ก็ save ไปได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมีนะครับ ตัวเครื่องเองนะครับ ก็จะมีสายมาให้สองเส้นนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ จะเป็นแดงกับฟ้านะครับ ก็คือ low กับ high นะครับ
ค่ะ
จะมีควบคุมวาล์วนะครับคำสั่งหน้าตู้นะครับ เป็นควบคุมของน้ำยาที่จากภายในเครื่องจะเข้าสู่รถยนต์นะครับ
ค่ะ
มีวาล์วดักให้นะครับ มีเกจวัดสองตัวนะครับ แล้วก็มีหน้าจอนะครับ เป็นแสดงผลนะครับ สวิตช์เปิดด้านข้างนะครับ
สวิตช์ด้านข้างนี้นะคะ
ใช่ครับเปิดขึ้นมาหน้าจอเขาก็จะติดมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ หน้าจอแรกเลยนะครับ จันบายไว้เลยนะครับ เขาจะบอกน้ำยาภายในเครื่องนะครับ จะมีอยู่ สามพันสี่ร้อย กรัมนะครับ
ค่ะ
ก็คือง่ายๆว่า สามจุดสี่ โลนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ ตัวเครื่องเองนะครับ ต้องบรรจุน้ำยานะครับ ไว้ในเครื่องอย่างน้อย สามกิโลนะครับ เพื่อให้มันเต็มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าน้ำยามีน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า สามกิโลก็ควรเอาน้ำยาจากภายนอกเติมเข้าไป เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค นะครับ ก็จะมีแสดงผลแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างนะครับ ก็จะมี Recovery นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับดูดนะครับ
ค่ะ
ถ้าในมองง่ายๆเลยว่าดูดน้ำยาจากภายนอกมาไว้ในเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะดูดน้ำยาจากรถยนต์มาไว้ในเครื่อง จะดูดน้ำยาจากถังข้างนอกมาไว้ในเครื่องก็จะใช้ Recovery หมดเลย
ค่ะ
อันที่สองจะเป็น Vacuum ครับ Vacuum นี่ก็จะทำให้ระบบเขาเป็นสุญญากาศนะครับ
ค่ะ
เนี่ย ก่อนจะเติมน้ำยาเราก็ทำทำสุญญากาศให้เขาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศไปปนกับน้ำยานะครับ อันที่สามก็จะเป็น Recharge ครับ ปุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ดันน้ำยาจากภายในเครื่องนะครับ เติมเข้าไปในรถนะครับ
ค่ะ
ครับผมตัว cleaning ก็คือเป็นการฟอกน้ำฟอกน้ำยาแอร์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีปุ่มขึ้นลงนะครับ ก็คือตั้งค่าของตัวเลขนั่นแหละครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ
ได้
โอเคก็เริ่มทำงานครับ อี เอส ซี ก็ยกเลิกครับผม
ค่ะ
ตัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็ตัวเครื่องเองนะครับ ก็สามารถบรรจุน้ำยานะครับ ก็เข้าไปได้ถึง สิบสอง ลิตรเลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บน้ำยาเข้าได้เยอะก็คือว่าถังน้ำยาภายนอกหนึ่งถังนี่ก็สามารถบรรจุได้สองครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็บรรจุเข้าไปเลยครั้งละห้ากิโล
ค่ะ
ครับบรรจุเผื่อไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาสาธิตก่อนนะครับว่าเราจะบรรจุน้ำยาเข้ายังไงนะครับขั้นตอนนี้จะถามกันมาเยอะนะครับ การบรรจุน้ำยาเข้าไปในเครื่องนะครับจำไว้เลยนะครับว่าเราจะทำผ่านสายโลสายเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ
สายสีฟ้านี่นะคะ
ใช่ครับสายโลสายเดียวนะครับ เราปลด copper ออกนะครับนี่ฮะปลดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปติดตั้ง ตัวถังนะครับ โอเคครับผม
ก็คือเสียบเข้าไปกระถางนี้
จากนั้นก็ ใช่ครับจากนั้นก็คว่ำไว้ครับ
ความลง
แบบนี้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ vacuum ในสายออกนะครับ กดปุ่ม vacuum ก่อนครับ นี่ฮะเขาจะเข็มเขาจะตกลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เราพยายามเอาอากาศที่ยังมีในสายออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราถ้าขี้เกียจรอนะครับ มันสามสิบเก้านาทีนะเออยี่สิบเก้านาทีแล้วเราก็กด อี เอส ซี ไปเลยนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้ายังเด้งขึ้นมาอยู่ก็แสดงว่ามันยังมีรั่วอยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาตรงที่ คำว่าดูดนะครับ recovery แบบนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็ปล่อยน้ำยาเข้าไปเลยครับเนี่ยสังเกตว่า เรากด recovery แล้วใช่ไหมครับ เราปล่อยน้ำยาเสร็จแล้วตัวเลขเขาจะวิ่งขึ้นครับ ตอนนี้น้ำยามันจะวิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปแล้วแปดสิบกรัมนะครับเก้าสิบกรัมนะครับ เราต้องการบรรจุน้ำยาให้ได้ สามพัน กรัม สามพัน กรัมนะครับ หรือสามกิโลนะครับ
ค่ะ
ให้ตัวเลขถึง สามพัน นะครับ แล้วเราก็ปิดวาล์วที่ถังได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างตัวเครื่องเขามีน้ำยาอยู่แล้วสามกิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราแค่ทดสอบให้ให้ดูว่าน้ำยาเติมยังไงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยพอถึงระดับนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะปิดวาล์วถังเลย เพราะว่าไอ้น้ำยาที่มันอยู่หน้าจอตรงเนี้ยมันจะไปบวกกับน้ำยาที่ยังเก็บไว้ในถังครับ
ค่ะ
ระบบนะครับน้ำยาในสายนะครับเขาก็จะทำการดูดเข้าไปเพิ่มเติมครับเดี๋ยวถ้ารอสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็จะตัดเขาเอง ตอนนี้ถ้าสังเกตนะครับ ก็ตัวหน้าจอเองนะครับเขาก็ตัวเลขเขาจะวิ่งอยู่ประมาณสามร้อยกรัมนะครับ ก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวเครื่องเองเขาจะมีตาชั่งอยู่นะครับ หรือตัวตรวจจับน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักของเขานิ่งแล้วนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ก็มีไม่มีน้ำหนักเพิ่มเติมไปไว้ในถังนะครับ ระบบเขาก็จะตัดอัตโนมัติ แล้วก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ดังแล้ว
เราบรรจุน้ำยาเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็สามขีดนะตีก็ง่ายเลยนะครับสามขีดนะครับ ก็ถ้ามีของเก่าอยู่นะครับเขาก็จะบวกเพิ่มไปอ่ะเดี๋ยวเรากดโอเคครับ อ่ะเห็นไหมครับเมื่อกี้จะมีสามจุดสามนะครับ ก็คือ สามพันสามร้อย นะครับถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ของใหม่ก็บวกเพิ่มเข้าไปก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับ นะ
ค่ะ
ตัวเครื่องเขาจะมีตัวตรวจจับนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องปลดสายตัวนี้ออกไปเลยนะครับ เนี่ยฮะถ้าน้ำยามันดูดไปหมดนะครับเราปลดสายจะไม่มีน้ำยาค้างสายเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะจะไม่มีเลยนะครับโอเคครับผมจากนั้นเดี๋ยวเรามาใช้งานกับรถนะครับ
ค่ะ
ก็อันดับแรกนะครับติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปก่อนครับ ตัวสายเองก็มีให้สองเส้นนะครับ low กับ high นะครับก็ติดตั้งตามสีได้เลยนะครับเพราะว่า copper ของเขาจะมีรูเล็กรูใหญ่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ฝั่ง low ครับ นี่ฮะ จากนั้นก็ปิดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูอากาศในสายออกก่อน เราก็เปิดวาล์วหน้าตู้ครับ
หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจเครื่องเติมดูดน้ำยาแอร์ของเรารุ่นนี้นะคะ สามารถนะคะทักเข้ามาทางพี่ๆฝ่ายขายของเรากันได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โจยาชิไฮดรอลิก ดอท คอม นะคะ หรือจะแอดไลน์นะคะ แอดโจยาชิได้เลยนะคะ
จากนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดที่หน้าเครื่องครับผมตัวนี้ฮะพอเราเปิดแล้วเราก็มา on ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยสังเกตได้ว่าน้ำยาจากตัวรถก็จะวิ่งกลับเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่เราจะทำงานแล้วเราก็กด recovery ครับเพื่อดูดน้ำยาจากรถยนต์ออกมาครับ
เครื่องก็คือกำลังทำงานเลย
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
เรียบร้อยครับผม ตัวเครื่องนะครับจะดูดออกมาได้สามร้อยแปดสิบกรัมนะครับ
ค่ะ
ตัวรถนะครับก็ จะน้ำยานะครับจากในรถเดิมนะครับก็จะวิ่งออกมานะครับเอาถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะทำการถ่ายทิ้งนะครับเพราะว่าอุปกรณ์หัวเข็มหรือว่าหัววาล์วนะครับบางทีมันมีความสกปรกนะครับก็ต้องถ่ายทิ้งไปก่อน
ค่ะ
โอเคครับผม จากนั้นเดี๋ยวมาถึงด้านข้างครับ ตัวเครื่องทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาถึงด้านข้างครับด้านข้างเนี่ยจะถึงจะถึงเวลาของเขาแล้วนะครับก็คือเขาจะมีหลอดด้านบนจะเป็นน้ำมันคอมใหม่นะครับ ข้างล่างจะเป็นน้ำมันคอมเก่านะครับหลังจากที่เรานะครับดูดน้ำยาแอร์จากรถยนต์ออกมาเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เครื่องทำการร้องเตือนว่าทำการดูดเสร็จสิ้นแล้วนะครับให้เรามาเปิดวาล์วตัวนี้นะครับไปทาง on นะ นี่ฮะเขาจะทำการถ่ายของเสียออกมานะครับ
อืม
จะตีตีของเสียออกมาตรงนี้นะครับของเสียก็คืออะไรก็คือน้ำมันคอมนะครับที่อยู่ในระบบนะครับอาจจะมีความสกปรกแล้วอะไรเงี้ยครับเขาจะมาดักเก็บไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็จะมาปล่อยสู่ด้านนอกครับเดี๋ยวเปิดให้ให้ฟองมันหมดไปเลยนะ
ค่ะ เครื่องตัวนี้ใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยไหมคะพี่ช้าง
ทุกรุ่นครับที่เป็นระบบ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับอ่าพอเริ่มเบาแล้วเราก็เร่งวาล์วครับ นี่เปิดให้หมดเลย นะเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา vacuum นะครับ จากที่มีฟองอากาศอยู่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะครับ น้ำมันคอมก็ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้ก็ตามระบบของเขานั่นแหละก็ปิดวาล์วครับผม
ค่ะ
จากนั้นมาที่หน้าตู้ครับเรามากดปุ่ม vacuum ครับ อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่ารถทุกคันนะครับกรณีทุกคันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างกรณีแบบว่าต้องการดูดน้ำยาแล้วทำการรื้อคอยนะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ปุ๊บเราคลายแรงดันเสร็จปุ๊บเราก็ปิดเครื่องเลยนะครับแล้วเราก็ซ่อมไปเลยนะครับซ่อมอะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราประกอบตัวรถนะครับ อุปกรณ์ของเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เข้าไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนก็คือ vacuum นะครับเราจะตั้งสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเอาขอเป็นห้านาทีแล้วกันนะครับ เนี่ยกดนี้ได้ครับตัวตั้งกดนี้ได้ เราควรจะ vacuum ในรถนะครับ ก็อย่างน้อยก็สิบห้าถึงยี่สิบนาที
นาที
ใช่ครับ โอเคครับ พอเราได้นาทีที่เราตั้งแล้วเราก็กดโอเคครับตอนนี้เวลาก็ลดลงไปนะครับ จากห้านาทีก็เหลือสองนาทีนะครับเดี๋ยวเขาจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ นี่นะคะเวลาก็จะขึ้นบอกอยู่ตรงนี้นะคะ
สินค้าตัวนี้ถ้าพูดถึงนะครับ ก็เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะ
ใช่ขายดี
ใช่เพราะว่าเนื่องจากทุกวันนี้นะครับก็การแข่งขันสูง อันนี้ต้องแจ้งกันก่อนนะครับก็ร้านแอร์มีเยอะเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
จะปล่อยน้ำยาทิ้งไปเลยก็เอาต้นทุนไปทิ้งนะครับตัวนี้ถ้าพูดถึงว่าเราซื้อเครื่องตัวนี้ไปเนี่ยหนึ่งนะครับ ก็ที่ที่ได้แน่นอนลูกค้าก็คือได้น้ำยานะครับจากที่อยู่ในตัวรถที่แทนที่เราจะปล่อยทิ้งนะครับ
ค่ะ
เรานำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ได้
ถึงจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สองก็คือการทำงานระบบของเขานะครับ ค่อนข้างจะไวนะครับ เพราะว่าเขาจะทำงานในระบบสายเดียวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าสายเนี่ยเชื่อมต่อมาในรถเลยนะครับจากนั้นทำการดูดหรือว่า
ค่ะ
vacuum นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันคอมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอดสายเลยนะครับ น้ำมันคอมก็จะอยู่ในสายโดยที่ไม่มีอากาศปนนะครับ อย่างโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เกจวัดนะครับ ในกรณีที่เราจะต้องเติมน้ำมันคอมเนี่ยจะเพิ่มน้ำมันคอมเราก็ต้องถอดหัว copper ออกนะครับ เพื่อหยอดนะครับน้ำมันเข้าไปในสาย ขั้นตอนตรงนี้แหละจะมีอากาศที่มันเข้าไปนะครับ จะมีอากาศเข้าไปด้านในนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะตัดอากาศออกไปเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะใช้ระบบสุญญากาศแบบนี้นะครับ ดูดเข้าไปเลยนะครับ พอดูดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหมดปัญหาแน่นอนเรื่องอากาศที่มันจะเข้าไปทดแทนนะครับสามนะครับก็คือในการใช้เครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
จะรู้กันว่าถ้าเติมแบบสายเกจวัดนะครับ ก็จะค่อนข้างช้านะครับกว่าแรงดันเขาจะได้นะครับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขามีตัวตาชั่งนะครับ สามารถวัดได้เลยว่าเราต้องการใส่ไปกี่กรัมเราต้องการใส่ไปห้าร้อยกรัมเพราะว่ารถรุ่นนี้ใช้ห้าร้อยกรัมบวกลบสามสิบนะครับแล้วก็กดไปเลยห้าร้อยกรัมแล้วเราก็กดโอเคจากนั้นน้ำยาก็จะวิ่งเข้าไปเลยอ่าแบบนี้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่แถมมาก็คือการเติมของเขาค่อนข้างไวไวมากครับก็คือสามารถเติมได้พอพูดถึงยังไม่ถึงยี่สิบวิเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำมาเอ่อไม่เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งไล่น้ำยาว่าได้หรือยังค่อนข้างไวครับถือว่าคุ้มครับถ้าเกิดว่าอู่ไหนที่ไม่เคยใช้นะครับถ้าได้มาลองใช้แล้วจะรู้สึกว่าร้านแอร์ขาดตู้นี้ไม่ได้เลย <laughs> ต้องแจ้งว่าพอมีแล้วปุ๊บขาดไม่ได้ครับเครื่องตัวนี้อ่ะขั้นตอนตรงนี้นะครับ หลังจากที่อ่าตัวเครื่องนะครับเขาทำการ vac เสร็จแล้วใช่ไหมครับเขาจะมีเสียงเตือนขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็กดโอเคนะครับ ตกลงมานะครับเขาจะมาทำการเช็คนะครับว่าอ่าตัว vacuum ของเราเนี่ยมีอาการที่ว่าเราดีดกลับไหมนะครับ ตัวเข็มดีดกลับไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ เขาจะเผื่อเวลาให้เราห้านาทีนะครับ เพื่อทำการเช็คดาวว่า ตัว ตัวแรงดันเนี่ยมีการตีกลับหรือเปล่า ถ้ามีการตีกลับก็ต้องเช็คอีกทีนะครับ ว่าระบบตรงไหนของเรามันหลวมหรือเปล่า หรือว่า ตัวเครื่องเองที่เราประกอบเข้าไปมีจุดรั่วใหญ่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้เช็ครั่วแบบละเอียดมากนะครับ ก็คือว่าเช็ครั่วแบบว่าในกรณีที่เราประกอบอุปกรณ์หรือว่าเชื่อมต่ออะไรเข้าไปเนี่ยมีมีตรงไหนหลวมเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาก็จะให้กลับมาดูตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวระบบเองอ่ะเรามั่นใจแล้วว่าไม่มีอะไรรั่วแน่นอนนะครับ เราก็สามารถกดโอเคไปได้เลยนะครับเอ้ยกดกด
กดโอเค
อี เอส ซี ตัวที
กด
กด อี เอส ซี เอาไปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะไปอยู่หน้าหลักเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือระบบการทำงานของเขาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือหลังจากที่เรา vacuum เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาทำการตรวจเช็ค เช็คจุดรั่วใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็แล้วก็เครื่องเขาจะทำการตัดมาอยู่หน้า หน้าหลักแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ให้เรามาเติมน้ำมันคอมนะครับตัวนี้
น้ำมันคอม
ใช่ครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นน้ำมันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติมไปนะครับ ก็ประมาณสามสิบนะครับสามสิบ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับก็เราก็จะกะเอานะครับ
ค่ะ
ผมก็จะกะเลยครึ่งนิดนึงนะครับ เนี่ยเราเปิดปิดเปิดปิดนะครับเนี่ยถ้าเราเปิดยาวเลยน้ำมันก็จะวูบลงไปแบบนี้ครับ เนี่ย อ่ะผมก็จะเติมประมาณนี้เลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันคอมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเสร็จสิ้นในขั้นตอนของ vacuum
ค่ะ
แบบสมบูรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราลบทบทวนหน่อยก่อนอันดับแรกเราก็เติมน้ำยาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เติมน้ำยาเสร็จไอ้ดูดน้ำยานะครับ ดูดน้ำยาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาถ่ายของเสียใช่ไหมครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นขั้นตอนของการดูดแล้ว
ค่ะ
ส่วน vacuum เนี่ยเราทำการ vacuum นะครับ เช็คนะครับ เช็ครั่วนะครับ จากนั้นก็มาเติมน้ำมันคอมใหม่ อันนี้คือเสร็จสิ้นในกระบวนการของ vacuum นะ
ค่ะ
หลังพอหลังจากที่เราเติมน้ำมันคอมเนี่ยเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามก็คือเราจะ recharge นะครับ คือเติมน้ำยาเข้าไป
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ โอเค นี่ขั้นตอนที่สามนะครับ กดเข้าไปครับอ่ะเขาจะ standby มาให้ไว้ที่ห้าร้อยกรัมนะครับ
ห้าร้อย
รถตัวนี้จะใช้อยู่อ่าห้าร้อย ห้าร้อยบวกลบสามสิบนะครับ ตัวนี้เราจะ save ไว้ที่ห้าร้อยก่อนนะครับ
ค่ะ
ปิด high ก่อนนะครับ รถบางคันสามารถเติมได้ทั้งคู่เลยนะครับ แต่รถบางคันก็ต้องเติมฝั่ง low ฝั่งเดียวนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นไปได้ก็ให้เติมแต่ฝั่ง low ฝั่งเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะเปิดวาล์วเปิดวาล์ว low ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็เปิด copper low ฝั่งเดียวแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ ตอนนี้น้ำยาวิ่งครับแล้วดูตัวเลขครับ ตัวเลขเขาจะวิ่งอยู่เขาจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ ตอนนี้สิบสองวิครับ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมฮะ ไม่ถึงยี่สิบวิ
ไวมาก
ไวมากครับผม อ่า โอเค ตอนนี้เครื่องของเขาเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเคครับ เพื่อให้สู่หน้าหลักครับ จากนั้นเราก็ปิดวาล์วให้หมดเลยครับ จากนั้นก็ไปสตาร์ทรถ หลังจากที่เราสตาร์ทรถเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เปิด copper ครับเพื่อเช็คแรงดันครับ ทีนี้ตัวเกจหน้าเครื่องก็สามารถวัดได้แล้วแล้วก็ปล่อยให้เครื่อง warm ไปสักสองนาทีสามนาทีก่อนนะครับแล้วเราก็กลับมาดูอีกทีแต่แต่ว่าตอนนี้แรงดันก็ถือว่าปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคนดูเกจเป็นนะครับก็จะสังเกตแล้วว่าแรงดันฝั่ง low นะครับ พี เอส ไอ จะอยู่ด้านในสุดสีดำนะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับด้านขวาอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการเช็คแรงดันภายในรถนะครับเดี๋ยวเราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับสักหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวให้ระบบแอร์เขาวนเต็มที่ก่อน
ได้
นี่ฮะมาดูตัวนี้นะครับ สังเกตเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มไลฟ์มันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน อ่า สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แทนที่เราจะเอาน้ำยาเก่าทิ้งทั้งหมดนะฮะสังเกตดู ว่าน้ำยามันหายไปจริงๆอยู่หายไปประมาณแค่ร้อยกว่ากรัม ดูฮะเพราะว่าอ่าอย่างที่ผมบอกครับว่าแทนที่เราจะปล่อยทิ้งห้าร้อยกรัมใช่ไหมครับแล้วเราจะต้องเสียห้าร้อยกรัมของเราเนี่ยใส่เข้าไปในรถเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเสียจริงๆก็อยู่ประมาณแค่สามร้อยอ่า ร้อยกว่ากรัม
ร้อยกว่ากรัม
นะ ใช่เพราะว่าเราเอาของเดิมของเขาใส่เข้าไปแล้วนะครับเขาก็บวกของใหม่แค่ร้อยกว่ากรัม แล้วก็จะรู้สึกว่าเราได้กำไรเพิ่มขึ้นอันนี้ผมต้องพูดก่อนนะครับ และอย่างหนึ่งคือเรื่องมลภาวะโลกร้อนของเราบ้านเราเนี่ยนะครับสภาวะเรือนกระจกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยสารพวกนี้ออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างศูนย์บริการบางที่นะครับที่ต้องแจ้งก่อนว่า ขายดีจริงๆนะครับก็เรื่องศูนย์บริการเพราะว่าเขาจะมีคะแนนพวกนี้อยู่นะครับการปล่อยน้ำยาออกสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยก็ก็รู้อยู่ว่ามันจะเป็นมีมีผลกับพวก สภาวะเรือนกระจกด้านบน
ค่ะ
แบบนั้นครับ เขาจะมีการควบคุมเรื่องเรื่องรักโลกด้วยฮะ แต่หลักๆเลยเลยผมว่าเรื่องต้นทุนมากกว่าครับเราเสียน้อยลงครับกำไรเราเพิ่มขึ้น
ใช่คุ้มเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างไวครับ
ประหยัดเวลาในการทำงานด้วย
อย่างอย่าง ใช่อย่างเราเติมเมื่อกี้เราก็นับไปเลยนะครับตัวเลขเราจะไม่มียี่สิบวินาทีไม่ถึง
ใช่ไวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ อ่ะตอนนี้ก็เข็มก็ปกติแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ผมก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าปอนด์นะครับ
ค่ะ
สามสิบห้าปอนด์แรงดันฝั่ง ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยก็ถือว่าปกตินะครับก็จะไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับถามว่าใส่ได้อีกไหมนะครับใส่ได้นะครับ ใส่ได้นะครับว่าตัวรถเองเนี่ยเขาจะมีบวกลบสามสิบนะครับ
ค่ะ
ก็ใส่ได้ เมื่อกี้ตอนเช็คน้ำยาแล้วน้ำยาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับรถคันนี้ปิด copper เลยนะครับ
ทำเหมือนกันทั้งสองสายเลยนะคะ
ถูกต้องครับแบบนี้ฮะแล้วก็ดับเครื่องยนต์ครับ
ดับเครื่องรถนะคะ
แล้วก็ปลดออกมาครับ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะครับ สังเกตว่าเราทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่จบนะครับผมอยากให้ อ่าขั้นตอนเนี้ยคืออย่าอย่าลืมเลยนะครับเรื่องเอาแรงดันภายในสายเนี่ยครับหรือภายในเครื่องเนี่ยกลับให้หมดนะครับ นะให้เราเปิดวาล์วนะครับไปทางออนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ปลด recovery นะครับ แบบนี้ครับเขาจะเอาแรงดันทั้งหมดหรือว่าน้ำยาที่อยู่ในระบบทั้งหมดกลับไปไว้ในถังเหมือนเดิมนะครับ
อืม
อาจจะมีนิดเดียวเลยครับ แต่ว่าพยายามอย่าให้มีแรงดันภายภายภายในเครื่องเยอะ เนี่ยเขาก็จะมีน้ำยาอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
สมมติว่าตัวเลขมันไม่วิ่งละเราขี้เกียจรอใช่ไหมครับเราก็กด อี ซี ไปเลย แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็รอให้มันตัดจะได้นะครับ อันนั้นก็ปิดวาล์วครับ ทีนี้ก็ปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
วิธีการดูแลรักษาเครื่องนี้พี่ช่างมีอะไรแนะนำลูกค้าบ้างคะ
การดูแลรักษาเดี๋ยวผมอนุญาตหมุนนะครับผมรักษาเป็น maintenance แล้วกันนะครับก็ตัวเครื่องนะครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับเขาจะมีปั๊ม vacuum อยู่นะครับตัวนี้น้ำมันนะครับควรเปลี่ยนให้บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ารถบางคันที่มันมีปัญหามานะครับก็เวลาเรา vacuum เนี่ยเจอคราบเศษโคลนเศษน้ำนะครับอย่างกรณีที่ว่าชนมานะครับตากฝนมาจะมีน้ำอยู่ในระบบอะไรอย่างนี้นะครับหรือรถจมน้ำนะครับผมแนะนำว่าทำรถประเภทนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทำการถ่ายน้ำมันทิ้งนะครับแล้วก็เติมเข้าไปใหม่การใช้งานข้อควรระวังของเขาก็คือเรื่องการเคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าตัวถังนี้นะครับสังเกตนะครับผมจะเอามือโยกนะเห็นไหมถังมันจะโยกได้
ค่ะ ค่ะ
ถังตัวนี้มันจะมีตาชั่งอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยฮะจะเป็นตาชั่งอยู่ด้านล่างนะก็แนะนำว่าเวลาเคลื่อนย้ายนะครับพยายามนะครับพยายามอย่าให้ถังมันโยกเยอะหรือว่าเครื่องมันกระแทกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวตาชั่งมันเคลื่อนเนี่ยตัววัดของเขาจะไม่ตรงนะครับตัวหน้าจอเองนะครับก็เป็นไปได้อย่าให้ตากฝนนะครับอย่าให้ตากฝนตากแดดนะครับแนะนำนะว่าพยายามอย่าให้น้ำนะครับเข้าไปนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเอาเทปมาซีลอีกชั้นหนึ่งก็กลัวน้ำลงไปนะครับเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็อย่าตากฝนอย่าตากแดดนะครับอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็ใช้งานได้แล้วครับแล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะมีการตรวจจับชั่วโมงอยู่นะครับว่าเขาทำงาน
ค่ะ ค่ะ
vacuum ไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็เขาทำการดูดน้ำยาแอร์ไปกี่กิโลแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องอ่ะเขามีการตรวจจับถึงครบจำนวนรอบของเขาแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็จะมีการฟ้องขึ้นมานะครับว่าเครื่องไม่สามารถใช้ต่อได้นะต้องการให้เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนหรือว่าเปลี่ยนน้ำมัน vacuum ก่อนตัวนี้ก็ติดต่อมาทางบริษัทก็ได้นะครับหรือไม่ก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกรองด้านหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน
ค่ะ
vacuum นะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดต่อมาทางบริษัทก็ได้แล้วเดี๋ยวทางเราจะแนะนำเรื่องการ
ก็
reset ให้เรียบร้อยครับผม
ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะนี่นะคะคุณลูกค้าเราก็ได้ทำการ
ครับ
test นะคะเครื่องเติมดูดน้ำยาแอร์นะคะรุ่น LG หกห้าศูนย์ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ LG หกห้าศูนย์ นะคะสินค้าของเราเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะจะเป็นกำลังคอมเพรสเซอร์นะคะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบวัตต์นะคะกำลังปั๊มการทำสุญญากาศนะคะหกสิบลิตรต่อนาทีนะคะระดับสารทำความเย็นนะคะหกสิบกิโลนะคะความเร็วในการดูดถ่ายนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อนาทีความเร็วในการเติมนะคะอยู่ที่แปดร้อยกรัมต่อนาทีนะคะความจุของถังนะคะจุได้ถึงสิบสองลิตรเลยนะคะตัวเครื่องก็จะมีล้อนะคะสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายเลยนะคะแล้วก็มีมือจับนะคะให้สองอันนะคะข้างหลังก็จะมีกุญแจนะคะวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ